เฮ้ย เป็นครับ เจเป็น
เวลาสี่ทุ่ม
อยู่ไหน
38 นาทีครับ เจแปนยังไม่ยอมนอน
หนึ่ง สอง
เด็กดื้อครับเด็กดื้อไม่ยอมนอน
เฮ้ย เจเป็น
พ่อเริ่มไม่ไหวแล
เมีย้
ว
เมียว อยู่ไหน ใจ หนึ่ง สอง สี่ เป็น อยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ไหน อยู่ไหนไว้ เหมือนไม่อยากออกมาจากผ้า เด็กไม่อยากออกจากผ้าหนึ่
ติดผ้าครับ
งสอง เอ้ย เจเป็น เป็นครับ หาวอะไรนะเจเป็น ได้ยินเสียงแม่ไหม เจเป็นอยู่ไหน เฮ้ยอะไร อ่ะหนึ่ง สอง สาม จิ๊บ ว้าว โอ้ โอ้ อะไร โอ้ยโอ้ย นมมารอกินโอ้โหโอ้โห โอ้โห เปียกเหงื่อร้อน อุ้ย
<laughs> ใครกรีด
กินทำไม
กรีดทำไมอันหนูกรีดทำไมลูก <laughs>
อุ้ยเปียกหมดเลยอะพ่อ เสื้อเปียกหมดเลย
เปียกดิ
เสื้อเปียกหมดเลยมัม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 หัว ถึงถึงถึงอ๋อหนึ่งสองโอ้ย โอ้ โอ้ หนึ่งสอง หนึ่งสองเป็นครับ โอ้โหตดด้วย
ใครตดเมื่อกี้ใครตด
ตดด้วยเหรอ
ทำไมตดลูก
เออมีทิ้งท้ายด้วย โอ้ทิ้งท้ายไม่จบอีก เดินเดินเดิน มอมมอมมอม มไม่ใช่เวลาไม่ใช่เสียงดึกดื่น เกรงใจคนอื่นก็มั่ง อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอ เดี๋ยวมันจะทะลักทะลวง ใช่ไหม
ได้เวลานอนแล้วครับ ยังไม่นอนอีกใช่ไหม
ทำยังไง ทำยังไงจะหัวเราะ
ทำไมถึงไม่นอน
ดึง ดึงดึง อย่าอมอย่าอมมืออย่าอมมือ อย่าอมมืออะไรอมมือ นอนที่นอนนี่ไม่ได้ ร้อนอากาศร้อนอากาศร้อน อาเจแปนเปียกหมดเลยครับ อุ้ย แปน เจแปนครับ เจแปนครับเจ เจ ว้าวเจ เนี่ย ยอมใจยอมใจคนยอมใจคนคนนี้แฉะหมดแล้ว คนคนนี้พอแล้ว พอแล้วก็ บ๊ายบายบ๊ายบายกันหนึ่งสองสามไปบ๊ายบายกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกันค่ะ
แสดงว่ายังไม่อยากนอน
ส่งเสียงส่งท้ายเหรอหรือยังไง โอ้อยากคุยโอ้หาคนคุย
อยากคุย ลองคุยลองคุยลองคุย
หาคนคุยหาคนคุย
หาคนคุยครับ
หาคนคุยอะครับ
จะคุยอะไรหรือจะคุยอะไร
โอ้ โอ้ย เนี่ย โอ้ยเสื้อกระลอย วิ
ออกเสียงส่งเสียงดัง
พอละเหนื่อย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 นานพอไม่โยก็เป็นอย่างนี้อีก พอไม่โยก็เป็นอย่างนี้อีก นั่นไง นั่นไงโอ้ ไว้ พอแล้วเหนื่อย โอ้ยแฉะมาแล้วอมนิ้วเนี่ย แมว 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 ไม่เอา จับทางนี้แล้วก็เหลืออีกทางดึงดึงดึง ดึงดึง แมว เจ๊ อ๋อแมว เจ๊ มานอนดีกว่า มานอน อ่ะจับโชว์อ่ะจับโชว์จับโชว์จับโชว์อ่ะจับโชว์จับโชว์อ่ะจับโชว์เมียเป็นไงล่ะ อ่ะจับโชว์จับโชว์จับโชว์ว้าย นี่จมูกอ้าปากอ่ะมี จะยังไงจะเล่นจะกินหรือยังไง เอาสักอย่าง วายวาย วาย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  โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว หนึ่งสอง จูปิจุ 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 ตึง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 มัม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  ใครออกมาตรงนี้ บ่าว ดึง เออดึงดึงเออดึงดึงเอาบ้าบ้าบ้านะบ้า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  โอ้ โอ้ บ้า บ้า เราบ้าอะไร เรามาใช้เสียงมาร้องนี่ นั่นไง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อะขี้เหล่าขี้เหล่าขี้เหล่า พอพอพอไม่ให้เห็นหน้าเขาทั้งนี้ พอยัง หมดเสียงยัง โอ้ หมดยังว้าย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  เสียงดีจริงๆว่ะ ไป โอ้ แพ้ อะไรขี่เครื่องบิน ยิงปืน ยิงปืน ไม่ได้หยอกนะ พอยัง ไม่เหนื่อยแล้วนะ จริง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  จริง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  จริงจริงมาเราจะมาทำการห่อตัวกันเถอะ อ้าวต่อไปนี้เราจะทำการห่อตัว เราจะทำการห่อตัวแล้ว ก็มีเด็กไม่ยอมนอน หลอกกินนมไปแล้ว แต่ก็ไม่ยอมนอน นอนลงนะครับ เราจะมาสาธิต เราจะมาสาธิตอะไรครับ โอ้มันมาทางนี้ยาวไป